สวัสดีครับพี่น้อง ผู้ติดตาม ช่องสมบัติดั้มซิ่งสุคนเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้สมบัติดั้มซิ่งก็มาอยู่กับทีมงานของพ่อใหญ่เสย หรือว่า ป๋าอึ้ม นะครับบ้านหนองกรุงเฮา ครับ ขอสวัสดีโชเฟอร์ นะครับเสี่ยพจน์ นะครับผู้บังคับแมคโคร หรือว่าพ่อใหญ่เสยพ่อใหญ่อึ้มเนาะครับเนาะ กลับมาติดตาม งานเหมาของเพิ่นอีกเนาะครับมื้อนี้ สำหรับ ทีมงานของพ่อใหญ่เสยนะครับ แต่ว่าเพิ่นถมไปฮอดไสแล้ว เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องไปเบิ่งหม่องเพิ่นถมเนาะครับ งานเหมาเพิ่นเนาะครับ100,000ที่ประมาณไร่ เศษๆเนาะครับ รถแล่น2คันนะครับ เป็น ฮีโน่นะครับ เครื่อง165แรงม้าครับ ฮีโน่117แรงนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเจ้าคุณปูนะครับ เป็นโคมาซื้อ PC 120นะครับ รุ่น2นะครับนี่ นะครับ มันก็ ทำงานของเพิ่นไปเรื่อยๆครับบ่ได้รีบบ่ได้เฝ้าเนาะครับ ได้หลายเติมแล้วครับ เพิ่น ลอกให้หน้าให้นี่น่าจะ เบิดพอดีครับ ที่มองนี้นี่ โอ้แสงเนาะพี่น้อง ย้อนแสง นะ หน้า พ่อใหญ่ไร่นะครับ บ้านน่าเจริญเท่านี้ล่ะ มีโหลดนิดๆครับ สำหรับคุณปูนะครับ เป็น K3V ครับ รุ่นนี้เป็น control เป็น control เง่าครับ control ซกมวยครับ ไอ้แท็กเพิ่นก็สิอยู่ประมาณ50เนาะครับ เอา ปูสู้ครับสู้คุณปู วงสวิงกะ ยังใส่ เรื่อยๆครับ บ่ถึงกับซ่าเนาะพี่น้อง สำหรับรถอายุขนาดนี้เนาะครับ ก็ถือว่าโอเคครับ เอาไป ไป บ่ยานเน้นซ้ายครับสำหรับ เจ้าฮิโน่คันนี้ครับ เป็นยางเก้าครับนี่ นะครับ <laughs> ลูกสาวเพิ่นเนาะครับ ลูกสาวเสี่ยพจน์ ไปเอื้อมมา สู่เขา ครับ เครื่องตัวนี้ผม ก็บ่ได้เบิ่งนะครับน่าจะอยู่ประมาณเครื่องนี่น่าจะอยู่115บ่พี่น้องน่าจะอยู่ประมาณ115แรงเนาะครับเนาะ เป็นโคมัตสึ PC 120รุ่น2นะครับนี่ ผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาเด้อพี่น้องผู้ใดอยากลอกให้ลอกหน้า หรือว่าขุดสระ นะครับ ติดต่อมาหาเสี่ยพจน์ นะครับ โอ้แดดย่ำคำกับแห้งคือกันพี่น้องเอ้ย เหลี่ยมหูเหลี่ยมตา ครับ ไปเรื่อยๆครับ สำหรับคุณปูของเฮานะครับ ตัวนี้เป็น117ครับ สำหรับเจ้าฮิโน่นะครับ รถป๋าอึมนะครับ117แรงมาเนาะครับ เอาไป สำหรับเบอร์โทรของเพิ่นนะครับ ติดต่อไปเลยครับผม ไปหาเสี่ยพจน์หรือว่าป๋าเสยของเฮานะครับ 064 275 9027 ครับ หรืออีกเบอร์หนึ่งนะครับ 064 162 2526 นะครับ โทรไปหาเพิ่นได้นะครับทางป๋าเสยหรือว่าเสี่ยพจน์ทางบ้านหนองกรุงเฮานะครับ ผู้ใดสนใจอยากใช้บริการเพิ่นนะครับ เบอร์โทรก็คือผมบอกไปบางหันครับพี่น้อง ขุดสาลอกหน้า นะครับถมที่ถม ทางไว้แต่ยกเฮียนนะครับ โทรไปหาเพิ่นไปปรึกษาเพิ่นครับ โอ้ ยางเก่าของป๋าเสยนี่คักเว้ย พอย่านเลยครับไส้ ทางเนินๆ เดี๋ยว ตามไปเบิ้งหมองเทของเพิ่นเนาะครับหมองเพิ่นถม ว่าเพิ่นถมได้หลายปานใดแล้วเนาะครับ ตามไปเบิ่งหม่องเทกันครับ โอ้ ไงกุ๊บเลย ไปเบิ่งหม่องเทกันพี่น้อง โอ้เทได้หลายแล้วตัวนี้ นี่แหละครับหม่องเพิ่นเทครับ โอ้ใกล้สิสำเร็จแล้วครับ งานราคาแสนเนาะครับ ของป๋าเสยเฮา นะครับ มือที่สองนะครับนี่รถแล่นแค่สองคันครับ ก็ใกล้จะสำเร็จ ของเพิ่นแล้วนะครับ 70% แล้วเนาะครับ เหลืออีกกะบ่น่าสิเกิน 30% กะสำเร็จ นะครับสำหรับงานถมที ถมหม่องยกบ้านใหม่ครับนี่ ความสูงเพิ่นก็สิอยู่ประมาณ1.50 เมตรครับ สิมีล็อกสองอยู่กับบ่จักครับนี่ที่ รถไถบ่ทันได้มาล้มดินเนาะครับล้มดินแล้วสิมี ล็อกสองอีก เนาะครับ เบิ่งแล้ว โอ้ แสง เอาสู้ครับสู้ พี่น้อง ทำมาหากินกันไปเนาะครับเนาะ ผู้ใดกะ สู้อดสู้ทนกันนะครับ เฮ้ยเสือขาว เอ้าป๋าเอื้อมสัว เออ ยังแรงครับยังแรง รถกะแรงคนกะแรงครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าจังมาพ้อกับสมบัติ ดั้มซิ่งกัน ต่อนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้ส่ำนี้ซะก่อน นะครับ ขอบคุณสำหรับทีมงานป๋าเสยหรือว่าเสี่ยพจน์ หรือว่าตาอึ้มนะครับ ทีมงานของเพิ่น นะครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญเด้อพี่น้อง คิดเงินก็ให้ได้เงินคิดทองก็ให้ได้ทองสู่ผู้สู่คน สำบายดีครับ